สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านนะครับพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันพุธที่ 25 สิงหาคม 2565 สวัสดีครับตัวผมเองก็ได้เรียบเรียงข่าวสารมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนข้อข่าวในวันนี้ครับจะเป็นข่าวเกี่ยวกับผลการจับฉลากประกบคู่การแข่งขันฟุตบอลคาราบาวครับรอบที่ 3 ซึ่งทีมเลสเตอร์ของเราถือว่าได้งานง่ายนะครับพบกับทีมนิวพอร์ตเคาน์ตี้จากลีกทู ส่วนสถานการณ์การย้ายทีมของเวสลีย์ โฟฟาน่านะครับซึ่งล่าสุดเชลซีจะยุติ การเจรจาหรือว่ายื่นข้อเสนอไปที่เรียบร้อยหลังจากเลสเตอร์ของเรา ปฏิเสธครั้งที่3นะครับแล้วก็สถานการณ์การย้ายทีมของยูริตีเลมันซึ่งล่าสุดครับอดีตนักเตะลิเวอร์พูลได้หนุนหลังให้หงแดงเนี่ยคว้าตีเลมันไปร่วมทีมรวมไปถึงสถานการณ์การเจรจายืมตัวนิโคลัสเปเป้จากอาร์เซนอลซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้อาจจะเป็นไปได้ยากแต่ก็มีความเป็นไปได้ครับและปิดท้ายครับด้วยสถานการณ์การที่เบรนแดน ร็อดเจอร์อาจจะเดินออกจากเลสเตอร์ซิตี้หากไม่ได้รับการหนุนหลังจากบอร์ดบริหารนะครับนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการเชียร์กีฬาอยากร่วมสนุกจัดไปเลยที่ BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งที่ของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ 100% สแกน QR Code หรือว่าแอดไลน์ได้เลยที่ @bk8new ตามหน้าจอของช่องนะครับ ส่วนข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่นะครับผลการจับฉลากประกบคู่การแข่งขันฟุตบอลคาราบาวครับรอบที่3นะครับ ผลการจับฉลากประกบคู่ฟุตบอลคาราบาวครับรอบที่3ครับเลสเตอร์ซิตี้ของเราเนี่ยจะพบกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้ทีมจากสกายเบดในลีกทูนะครับในรอบที่3ของศึกคาราบาวครับหลังจากการจับฉลากเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เกมกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้เนี่ยจะมีขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนโดยทีมเดอะฟ็อกครับเอาชนะซ็อกพอร์ตเคาน์ตี้ในการดวลจุดโทษในรอบที่ 2 ในเย็นวันอังคารโดยเดนิเอล ไอเวอร์เซนครับเซฟจุดโทษได้ 3 ครั้งที่เอ็ดลี่พาร์ค ส่วนนิวพอร์ตครับมาถึงรอบนี้ของการแข่งขันหลังจากเอาชนะพอร์ตสมัธ3-2 ในรอบที่ 2 เมื่อเย็นวันอังคาร ทีมของเจมส์โรเบลลี่ครับเอาชนะคู่แข่งมาได้ด้วยการทำประตูจากวิลอีแวนแอรอนวิดดิ้งนะครับเจมส์ไทเลอร์ไวท์ ส่วนวันแข่งขันที่แน่นอนเนี่ยจะได้รับการยืนยันและข้อมูลการเข้าชมการแข่งขันที่จะถูกเผยแพร่ผ่าน lcfc.com ในระยะเวลาอันใกล้นี้ อันนี้ก็เป็นผลการจับฉลากประกบคู่นะครับซึ่งทีมเลสเตอร์ของเราถือว่าเจองานไม่หนักมากนักและจะได้เล่นในบ้านด้วยพบกับทีมนิวพอร์ตเคาน์ตี้จากลีก2ซึ่งเป็นทีมระดับเดียวกันกับซ็อกพอร์ตเคาน์ตี้ที่เราเอาชนะมาได้เมื่อรอบที่ผ่านมานี่เองครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีฮะที่ไม่ต้องชนทีมระดับพรีเมียร์ลีกหรือว่าแชมเปี้ยนชิพในรอบที่ 3 ครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นสถานการณ์การย้ายทีมของเวสลีย์ โฟฟาน่ากันนะครับ โดยเชลซีครับยุติความพยายามในการเซ็นสัญญากับเวสลีย์โฟฟาน่าตามรายงานจากสื่อนะฮะ การเสนอราคาครั้งล่าสุดของพวกเขาอยู่ที่ 60 ล้านปอนด์บวกกับส่วนเสริมที่จะเพิ่มอีก 10 ล้านปอนด์ถูกปฏิเสธโดยเลสเตอร์ซิตี้ทันทีเมื่อวานนี้ เบรนแดน ร็อดเจอร์ครับผู้จัดการทีมเนี่ยยืนยันหลังจากที่ทีมของเขาเอาชนะซ็อกพอร์ตเคาน์ตี้ในการดวลจุดโทษของศึกคาราบาวครับ โดยดาวเตะวัย 21 ปีครับพลาดการฝึกซ้อมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและตอนนี้กำลังฝึกซ้อมกับทีมอะคาเดมี่แต่ดูเหมือนว่าครับเขาอาจจะไม่ได้ย้ายออกจากทีมตามความฝันไปอยู่กับเชลซีแล้ว ตามรายงานของเดอะซันครับเชลซีได้ยุติความสนใจนะครับ ในตัวดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสรายนี้แล้วหลังจากที่รู้สึกผิดหวังกับท่าทีที่แข็งกร้าวของเลสเตอร์พวกเขาเชื่อว่าเลสเตอร์ซิตี้ครับจะไม่ลดราคาสำหรับโฟฟาน่าในการย้ายไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ มีรายงานว่านะครับเชลซีได้ย้ายไปยังเป้าหมายอื่นซึ่งหมายความว่าอนาคตอันใกล้ของโฟฟาน่าที่สโมสรจะไม่มีความแน่นอน คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะกลับเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ได้เร็วแค่ไหนหากเขายังอยู่ที่ King Power Stadium เมื่อตลาดซื้อขายนักเตะปิดตัวลงในวันที่ 1 กันยายน เมื่อพูดถึงโฟฟาน่าหลังเกมกับซ็อกฟอร์ดเคาน์ตี้ครับเราจะกล่าวว่าเขาไม่ได้มาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เขากำลังฝึกซ้อมกับทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีเพื่อให้เขาฟิตร่างกายและลงเล่นต่อไปเป็นสิ่งสำคัญมากในขั้นตอนนี้ในการควบคุมสิ่งรบกวนที่อาจมีอยู่ตลอดผมเลือกได้เฉพาะผู้เล่นที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ถ้าไม่เขาก็ต้องฝึกซ้อมกับทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปี เขาเป็นเด็กดีเวสลีย์ มันเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายสำหรับเขาจริงๆผมเห็นมันมาหลายครั้งในอาชีพการงานของผมที่ผู้เล่นสามารถรับมือกับมันได้และต้องการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมของพวกเขามีบางคนที่ไม่สามารถจัดการกับความฟุ้งซ่านได้นั่นทำให้พวกเขาเสียสมาธิมันไม่ถูกต้องและจากนั้นพวกเขาก็พลาดการฝึกซ้อม คนเหล่านี้ได้รับค่าตอบแทนที่ดีอย่างน้อยที่สุดที่คุณสามารถทำได้ก็คือการปรากฏตัวหากคุณไม่ทำเช่นนั้นด้วยความเคารพคุณไม่สามารถเดินเข้าไปในกลุ่มของเราได้ทุกวันนี้เขาเป็นเด็กดีแต่มันยากสำหรับเขาที่จะจัดการกับทุกสิ่งในขณะที่เขาอยู่ในกรอบความคิดที่ถูกต้องมันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะลงเล่น วันหนึ่งเขาไม่ได้มาฝึกซ้อมนั่นคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจึงเป็นเหตุผลสำหรับการแข่งขันนัดสุดสัปดาห์และจะไม่มีส่วนร่วมกับทีม อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของเบรนแดน ร็อดเจอร์เกี่ยวกับสถานการณ์ของเวสลีย์ โฟฟาน่ารวมไปถึงเชลซีครับตอนนี้ก็คงจะยุติบทบาทในการ เพิ่มข้อเสนอไปครั้งที่ 4 อย่างแน่นอนเพราะว่าเขาเองตอนนี้ก็เริ่มที่จะไม่พอใจที่เลสเตอร์ของเราตั้งราคาค่าตัวที่ค่อนข้างสูงสำหรับเวสลีย์ โฟฟาน่าก็ถือว่าต้องลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับโฟฟาน่าว่าจะอยู่กับเราต่อแล้วจะปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้เหมือนเดิมหรือไม่หรือจะตัวเองอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับริยาดมาเรสเมื่อหลายปีที่ผ่านมา ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นสถานการณ์ของยูริ ติเลมันกันบ้างนะครับ โดยล่าสุดครับลิเวอร์พูลได้รับการสนับสนุนให้ทุ่มเงิน 25 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวยูริ ติเลมันกองกลางของเลสเตอร์ซิตี้ มิดฟิลด์รายนี้ครับตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลโดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็สนใจเช่นกันแต่ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมในช่วงซัมเมอร์นี้ มีเวลาเพียง1สัปดาห์ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงนะครับสโมสรจะต้องเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพื่อการหารือหรือข้อตกลง ดูเหมือนว่าสโมสรต่างๆกำลังรอจนถึงช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเพื่อลดราคาของติเลมันโดยรู้ว่าเลสเตอร์เสี่ยงที่จะเสียเข้าไปจากการย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์หน้าหากพวกเขาไม่ขายนักเตะในตอนนี้ สตีเฟน วอร์น็อกครับอดีตกองหลังลิเวอร์พูลเนี่ยเชื่อว่าสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลน่าจะได้เปรียบในตอนนี้โดยทีมของเยอร์เกน คล็อปครับต้องการเสริมผู้เล่นในตำแหน่งกองกลาง โดยวอร์น็อกครับกล่าวผ่าน BBC Sport นะครับว่ามีหลายอย่างที่ลิเวอร์พูลต้องการเสริมกองกลางผมเห็นด้วยผมคิดว่าบางทีเจ้าของทีมจะต้องเอามือล้วงกระเป๋าและให้เยอร์เกน คล็อปคว้าผู้เล่นพิเศษหรือใครก็ตามที่อาจจะเป็นไปได้ หนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นสำหรับผมคืออีบิซูมาที่ย้ายไปอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์และด้วยค่าตัวที่พวกเขาจ่ายไปผมคิดว่าเขาจะเหมาะกับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก แต่อีกคนนึงครับในตอนนี้ที่พร้อมและดูเหมือนว่าเขาต้องการย้ายออกจากทีมคือตีเลมันที่เลสเตอร์คุณคิดว่าเขาจะเป็นตัวเลือกได้ไหมถ้าคุณจ่ายประมาณ25ล้านปอนด์เพื่อให้คนอย่างเขาเข้ามาในแดนกลางของทีม เพื่อนำความสามารถเข้ามาในแข่งขันในจำเป็นในตำแหน่งกองกลางเหล่านั้นมันเป็นเรื่องน่ากังวลเสมอเมื่อคุณเริ่มต้นฤดูกาลพรีเมียร์ลีกได้แย่ที่สุดในรอบ10ปีมันเป็นความกังวลอย่างมากสำหรับลิเวอร์พูล อันนี้ก็เป็นการออกมาแสดงความคิดเห็นของสตีเฟน วอร์น็อกนะครับอดีตนักเตะลิเวอร์พูลที่หนุนหลังให้เยอร์เกน คล็อปคว้ายูริ ติเลมันของเลสเตอร์ไปร่วมทีมด้วยมูลค่า25ล้านปอนด์ถ้าลิเวอร์พูลเอาจริงผมเชื่อเหลือเกินว่าครับเลสเตอร์ของเราคงพิจารณาขายตีเลมันออกไปอย่างแน่นอนครับ ก็ต้องรอติดตามสถานการณ์ของตีเลมันให้ดีนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นสถานการณ์การให้ความสนใจนิโคลัสเปเป้ปีกของอาร์เซนอลกันบ้างนะครับ มีรายงานว่านะครับเลสเตอร์ซิตี้ได้ยื่นข้อเสนอยืมตัวเพื่อเซ็นสัญญากับนิโคลัสเปเป้ปีกของอาร์เซนอลตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาล แต่ได้มีการกล่าวกันว่านะครับนักเตะบรรลุข้อตกลงกับนีซแล้ว นักเตะชาวไอวอรี่โคสต์เป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ใช้งานสำหรับ2เกมแรกของฤดูกาลของทีมจากลอนดอนเหนือกับคริสตัลพาเลซและก็เลสเตอร์ซิตี้ และถูกตัดชื่อออกจากทีมในเกมที่เอาชนะบอร์นมัธเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเลสเตอร์ครับมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของนักเตะตลอดทั้งเดือนนี้เนื่องจากความตั้งใจของอาร์เซนอลที่จะปล่อยเปเป้ออกไปและหาคนเข้ามาแทนที่อย่างชัดเจน ตัวรุกริมเส้นหลายคนครับเชื่อมโยงกับการย้ายมาสู่ทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่การเข้ามาของนักเตะรายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ดูเหมือนไม่แน่นอน แม้ว่าพวกเขาครับจะสนใจเปเป้อย่างชัดเจนก็ตาม ไนท์มาตินครับสื่อในฝรั่งเศสซึ่งครอบคลุมพื้นที่โปแวงอัลเพสโคดเดอาชัวนะครับรายงานว่าเปเป้พร้อมที่จะเดินทางกลับไปร่วมทีมทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ก่อนที่เลสเตอร์จะเข้าสู่การเจรจาพร้อมข้อเสนอยืมตัวที่จะเสนอให้ค่าจ่ายค่าแรงเต็มจำนวนของผู้เล่นตลอดระยะเวลาที่ลงเล่นที่ King Power Stadium พวกเขาเสริมนะครับว่าเปเป้ได้เลือกนี้แล้วและอาร์เซนอลก็ได้บรรลุข้อตกลงแม้ว่าสโมสรจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยบางส่วนสำหรับเปเป้ก็ตามที อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดของนิโคลัสเปเป้นะครับซึ่งเลสเตอร์ของเราก็ให้ความสนใจและมีการยื่นข้อเสนอเจรจาในการยืมตัวแต่ล่าสุดครับสื่อก็ได้บอกว่าเปเป้ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับสโมสรนี้ในลีกเอิงของฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องรอดูกันว่าจะมีการกระเพื่อมอีกมากน้อยแค่ไหนสำหรับดีลนี้ ไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับเป็นข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ของเบรนแดน ร็อดเจอร์กันบ้างนะครับ โดยเบนฟอสเตอร์ครับอดีตผู้รักษาประตูพรีเมียร์ลีกเนี่ยบอกว่าเขาจะไม่แปลกใจเลยหากเบรนแดน ร็อดเจอร์เดินออกจากการทำทีมของเลสเตอร์ซิตี้ หากพวกเขาครับไม่ได้รับการเสริมทัพให้กับทีมในช่วงสุดสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างน่าผิดหวังโดยล้มเหลวในการเก็บชัยชนะในเกมลีก3เกมแรกของฤดูกาลอย่างไรก็ตามครับพวกเขาเอาชนะเซาท์พอร์ตเคาน์ตี้ทีมจากลีก2ในคืนวันอังคารและผ่านเข้าสู่รอบที่3ของศึกคาราบาวครับ ผลการแข่งขันครับมาพร้อมกับการคาดเดาเกี่ยวกับอนาคตของผู้เล่นบางคนที่สโมสรโดยที่เวสลีย์โฟฟาน่าครับกำลังฝึกซ้อมกับทีมชุดอายุไม่เกิน23 ปีหลังจากที่เขาต้องการย้ายไปร่วมทีมเชลซี เมื่อพูดถึงทอล์กสปอร์ตดาเดนเบนอดีตกองหน้าพรีเมียร์ลีกกล่าวว่าเขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับฟอร์มปัจจุบันของเลสเตอร์มากนักแม้ว่าจะมีการขายนักเตะในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ผมไม่คิดว่าคุณต้องตื่นตระหนกคุณพูดถูกพวกเขายังไม่ได้มีการเริ่มต้นอย่างดีที่สุดเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดแพ้อาร์เซนอลแล้วก็แพ้เซาท์แฮมป์ตันพวกเขาแพ้ได้อย่างไรเกมกับเซาท์แฮมป์ตันผมไม่รู้ คุณดูทีมของพวกเขาแล้วคุณพูดถูกพวกเขามีผู้เล่นที่ดี ดีกว่าที่เชื่อมโยงกับการย้ายออกจากทีมอย่างโฟฟาน่าและก็ยูริติลมันแต่ผมคิดว่าแม้ว่าเลสเตอร์จะปล่อยให้พวกเขาสองคนย้ายออกไปแต่ผมคิดว่าพวกเขามีนักเตะมากเกินพอและพวกเขายังมีผู้เล่นที่ดีมากๆที่นั่น ผมเป็นแฟนตัวยงของเจมี่วาร์ดี้นะครับแฮสซันดากาเอฮานาโชเจมส์แมดิสันเจมส์จัสตินถ้าพวกเขาสามารถเรียกฟอร์มเก่งได้พวกเขาจะมีทีมที่ดีพอแต่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่พวกเขายังทำผลงานได้ไม่ดีแต่ผมคาดหวังอย่างเต็มที่อย่างที่พวกเขาทำเจมี่วาร์ดี้จะกลับมาทำประตูและพวกเขาจะเริ่มเก็บคะแนนได้ เป็นสิ่งที่ฟอสเตอร์เห็นด้วยนะครับโดยกล่าวว่าสถานการณ์การย้ายทีมในปัจจุบันไม่ได้ช่วยสโมสรอย่างไรก็ตามครับผู้รักษาประตูได้ส่งคำเตือนถึงการขาดการเสริมทัพเข้ามาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยเวนฟอสเตอร์ครับกล่าวว่านะฮะเลสเตอร์เป็นทีมที่ดีเลสเตอร์เป็นทีมที่ดีจริงๆนักเตะบางคนเราได้เห็นพวกเขาเป็นผู้เล่นที่เหมาะสม คุณทุ่มเทให้กับโฟฟาน่าทีมที่เสนอราคาให้กับพวกเขา มันทำได้มันเปลี่ยนความคิด และทำให้ทั้งกลุ่มนักเตะไม่สงบ ดังนั้นคุณจะได้ผลลัพธ์เหมือนที่พวกเขาทำในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันในช่วงสุดสัปดาห์ ผมดูมันพวกเขาขึ้นนำ1-0 พวกเขาทำได้ดีจริงๆ พวกเขาดูเหมือนไม่มีโอกาสจะแพ้ในเกมนั้น และจากนั้นก็แค่นั้น ความสงสัยเริ่มคืบคลานเข้ามา และนั่นคือตอนที่คุณได้ผลลัพธ์แบบนั้น ผมคิดว่าโรเจอร์ค่อนข้างเสียเปรียบในนาทีนี้ ผมไม่รู้ว่าเขาจำเป็นต้องถูกไล่ออกหรือไม่ แต่ผมคิดว่าถ้าคณะกรรมการของเลสเตอร์ไม่เต็มใจที่จะลงทุนในทีมจริงๆ และหาผู้เล่นบางคนเข้ามา ผมจะไม่แปลกใจเลยถ้าเขาจะเดินออกมาจากทีม อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของอดีตนักเตะทั้งเบนฟอสเตอร์ และก็ทางด้านของดาร์เรนเบนที่ได้ออกมากล่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ของทีมเลสเตอร์ และเบนฟอสเตอร์เองก็เชื่อเหลือเกินว่าหากโรเจอร์ไม่ได้รับการหนุนหลังก็อาจจะพิจารณาตัวเองในการย้ายออกจากทีมไปด้วยการลาออกก็อาจจะเป็นไปได้ครับก็ต้องรอติดตามสถานการณ์ของทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราให้ดีนะฮะเพราะตอนนี้เองเนี่ยอยู่ในช่วงหัวเรียวหัวต่อทั้งการซื้อขายนักเตะและก็การพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับเบรนแดน โรเจอร์ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวัน สวัสดีครับ